ถ้าให้ไผ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านหนองบัวแดงครับ เดี๋ยวจะพามาดู กรรมวิธีในการ ดึงหญ้านะครับ ดึงหญ้าเอาหญ้ามันของไทย สารคามนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบซี่ เพราะว่าดินเพิ่นมันดึงง่ายนะครับ มันบ่คือดินทางอื่น เพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับกสิพามาเบิงนะครับ ผู้บ่าวนะครับบ่าวป่อง กับบ่าวหยังออก
เบาฝ่าย
บ่าวป่องกับบ่าวฝ่ายนะครับ ไอ้ป่องกับไอ้ฝ่ายเพิ่นมารับจ้าง ดึงมันได้มือนี่นะครับกะตามเบานิดมากครับ ครับ ก็ตอนนี้กำลังจะดึงมาถึงเนาะครับเนาะมันก็เป็นการ ลกหญ้าอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะให้ โมให้หญ้ามันถ่วมมัน นะครับ
คนเฮ็ดคือนั่นแล้วเนาะ
คนเห็นขึ้นนั่นแล้วแท้ โอ้โห
จังดวง
มันต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ
พอส่งไปให้ไผเบิ่งแหน่
กตอนนี้กัน บ่าวฝ่ายเราก็เห็นมาหลายปีแล้วได้นี่
หัว
อย่าปาก อยากเข้าไป
สองหนุ่มสองมุม เข้าขากันจริงๆ ไปได้เมื่อยบ่
มีอยู่ครับ
เมื่อยอยู่โอ้ ไปละ ดึงจักมือแล้วนี่ไป
มือเดียวครับ
จักไร
สาม
โอ้โทษโทษ ควายเพื่อใหญ่ใบนี่บ่ได้ไถเลยเนาะบัดนี้นะ ไม่พวกไม่พอไถไถว่าเนาะ นะครับ ก็ต้องใช้ ศาสตร์และศิลป์สักหน่อยหนึ่ง
ออม พ่อ เอาพ่อเด้อ
พวกหลายไปใส่
โอ้ย
เหยียบมันพอได้ลูก
พ่อเราลืมแล้วค่ะ
พอคนเลยเด้อ เดี๋ยวไอ้ป่องมาก่อน ไอ้ป่องยืนอยู่นี่สัมภาษณ์
ตัวนี้
นี่อันนี้บาวเอนะครับอันนี้บาวป่องนะครับเป็นอะไรมือนี่มารับจ้าง ดึงมัน เป็นอะไรเมื่ออยู่บ่ ว่างจากโรงเรียนบ่หรือว่าอะไร
มีเหตุครับ
มันมียังเหตุช่วงนี้นะครับคันกับมาจ้างมาลกมัน นะครับนี่ครับบ่าวน้องบัว นะครับมีแต่ผู้รอๆดูขยันเอาการเอางานได้ครับเอ้ย นะครับสำหรับช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทคากับมื้อนี้กับสิมา อ่าอยากให้เห็นนะครับว่าวิถีชีวิตจริงๆเขายังกับ
ว่า
แฟนๆอยู่บ่
บ่
มีสาวยัง
บ่ครับ
นั่นนั่นนั่นอีเดียตาคืออยู่แต่ละ
มันเป็นเอง
มันเองโอเคโอเคบ่ฝ่าย
อืม โอ้มันต้องดึงมาอีกทางหนึ่ง
ฮะ
ดึงอีกทางหนึ่ง
ถ้าดึงทั้งพี่บ่ไป
ครับ
โอ้มันจะที่เขาทั้งนี้เนาะ อ๋อ เป็นยังไงพ่าย โอ้มันเขาออกเลย
พอเซาดึงเพราะ
เขาเพิ่งมาสร้างมันเมื่อกี้นะครับ
เซา
เป็นไงออม
บ่คือ
คืออยู่บ่
หือ
พ่อคือ
คือบ่เอื้อ
เซาเว้า
คือ
คืออย่างเอื้อคือว่า นี่นะครับก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกไถบ่ นี่เขาเรียกไถนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญ
น้อย
หน่อยหนึ่งนะครับ
หน่อยนิดเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับให้มาเบิ่งซื่อๆว่าแนวทางไฟมา อยู่หนองบัวนี่ก็ต้องเฮ็ดเป็น นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งนะครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัว สวัสดีครับ